ซึ่งเป็นคนพิการ เป็นโรคถ้าเรียกในปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าโรคไทกอนั่นเอง มือเนี่ย ถูกไทกอกินข้อมันจะหลุดอยู่แล้ว เน่าเฟะเชียว เช้าขึ้นก็ใส่บาตรพระมหากัสสปขณะที่เอาข้าวใส่บาตรเนี่ยไอ้ข้อนิ้วอีกนิ้วหนึ่งซึ่งมันจวนจะหลุดอยู่แล้วก็เผอิญหลุดลงบาตรท่านพระมหากัสสปะ ลงไปชิ้นหนึ่งอยู่ในบาตร พระมหากัสสปรับบาตรไปแล้ว ท่านไปนั่งพิจารณาแล้วก็ฉันอย่างไม่มีความรังเกียจเลย พิจารณาซะก่อนแล้วท่านก็นั่งฉัน ครั้งหนึ่งพระออกบิณฑบาต ไม่มีอาหารจะบริโภค จำได้ว่าพระภิกษุรูปเนี่ย พระพุทธองค์ยกย่องว่าเป็นผู้ที่มั่นคงในพรหมจรรย์ ท่านไปเยี่ยมบ้านท่านเป็นลูกเศรษฐี นี่เศรษฐีตระกูลเนี่ยมีอาหารเหลือทุกวัน ขนมอะไรบูดก็เอาไปเททิ้ง วันนั้นท่านไปเยี่ยมบ้านโยมท่านแต่ท่านก็ถือว่าท่านเนี่ยเป็นพระภิกษุท่านต้องบิณฑบาตฉัน ท่านก็ไม่เข้าไปขอโยมที่ไม่ได้ปวารณาเพราะเป็นการผิดวินัยทั้งที่เป็นโยมแม่ท่านท่านก็ไม่ขอ เผอิญเช้าวันนั้นบิณฑบาตไม่ได้คนใช้ของท่านเองในบ้านโยมท่าน กำลังจะนำอาหารบูดเนี่ยไปทิ้ง ท่านก็ไปยืนรับบาตรบอกอย่าทิ้งเลยทิ้งลงในบาตรนี้เถอะ คนใช้ก็เอาอาหารบูดเนี่ยทิ้งลงในบาตร ท่านรับอาหารได้แล้วท่านก็ไปนั่งฉัน ฉันอาหารบูดนะ ที่ค้างคืนแล้วนั่งฉันพิจารณาแล้วก็นั่งฉัน แหมพอทางบ้านรู้ว่าเป็นท่านโอ้โหพ่อแม่มาร้องห่มร้องไห้บอกทำไมลูกทำอย่างนี้สมบัติของเรามากมายทำไมถึงไม่เข้าไปรับทานอาหารดีๆทำไมมาบริโภคอาหารที่เหลือเดนทำไมต้องเดินขอทานอย่างนี้ ร้องห่มร้องไห้จะให้ลูกสึกท่าเดียว เอาเงินเอาทองมากองไว้บอกว่าลูกสึกเถอะ เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็ประพฤติพรหมจรรย์ได้ทำบุญได้เนี่ยเงินทองเรามีเยอะแยะลูกจะทำอะไรก็ทำที่ตามใจแม่ไม่ว่าหรอกขออย่างเดียวให้ลูกสึกมาครองเรือนเถอะอย่าไปใช้ชีวิตลำบากลำบนอย่างนี้เลย ท่านก็ไม่ยอมสึก เนี่ยแม้แต่อาหารที่บูดเน่าท่านก็บริโภค เนี่ยแสดงให้เห็นว่า ก่อนจะบริโภคเนี่ยท่านได้พิจารณาเสียก่อนว่าเราบริโภคไม่ใช่เพื่อความอร่อยอร่อยแต่เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันดำรงอยู่ ทีนี้พอเป็นอาหารที่เหลือเดนหรืออาหารหยาบ เราอาจจะคิดว่าแหมอาหารเหล่านี้มันไม่น่าบริโภค ซึ่งความจริงแล้วถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมและยอมรับความจริงกันแล้วอาหารที่ทำมาร้อนๆใหม่ๆเนี่ยตั้งบนโต๊ะ ควันกำลังขโมงเชียว มันก็สวยงามระหว่างที่เรายังไม่ได้ไปแตะต้องมันเท่านั้นเองระหว่างที่มันอยู่ในจาน แต่พอตักจากจานใส่ปากเคี้ยวแล้ว เคี้ยวไปสัก 2-3 ครั้งเท่านั้นแหละ มันก็เหมือนกับอาหารที่บูด ไม่ต่างอะไรกับรากสุนัข เราลองคายอาหารที่เราเคี้ยวสัก10 เที่ยวออกมาเนี่ย แล้วเราก็ลองกลืนเข้าไปใหม่อีกทีนึงเราก็คงจะไม่รับประทานแล้วทั้งๆที่เราเคี้ยวเองอ่ะแล้วเราก็คายออกมาเองแล้วเราจะใส่ลงไปเองอีกเราก็ไม่เอาแล้ว เพราะความปฏิกูลของอาหารมันเกิดขึ้นทันที เนี่ยจะเป็นอาหารประเภทไหนประณีตอย่างไรทำกันยังไงก็ตามแต่เมื่อไปเกลือกกลั้วกับน้ำลาย กับน้ำมูกแล้วมันก็เหมือนกัน กลายเป็นของปฏิกูลไปหมด เนี่ยความจริงมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาความจริงอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า อาหารที่เราบริโภคกันอยู่ทุกๆวันนี้ ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องบริโภคด้วยความใคร่ความยินดี ควรพิจารณาว่าเหมือนกับเราเนี่ยบริโภคเนื้อบุตร เพื่อที่จะอาศัยอาหารประทังชีวิตปฏิบัติธรรมข้ามความกันดารเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรอื่นมากไปกว่านี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรากินเพื่อไอ้นั่นเรากินเพื่อไอ้นี่ไม่รู้เพื่ออะไรต่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้มันมากเรื่องกันไปเองแต่แท้ที่จริงแล้วก็คือกินเพื่ออยู่ ถ้าถามว่าอยู่เพื่ออะไร เราก็อาจจะตอบกันไม่ถูกว่าอยู่เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ากินละ รู้ว่ากินแล้วมันอยู่ได้ก็กิน เพราะถ้าไม่กินแล้วมันจะอยู่ไม่ได้แต่อยู่เพื่ออะไรเนี่ยเราไม่รู้ พระพุทธองค์จึงได้สอนว่าเราเนี่ยกินไปเพื่ออยู่แต่อยู่เพื่ออะไร ก็คืออยู่เพื่อที่เราจะประกอบกรรมดีหรือสั่งสมบุญบารมีอะไรก็ตามเราก็ต้องพิจารณา พระพุทธองค์ท่านสอนเราว่า เรากินเพื่ออยู่เนี่ยการอยู่ก็อยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อ สร้างบารมีอยู่เพื่อสั่งสมบุญกุศลหรือสั่งสมคุณงามความดี ที่เราควรจะได้ในปัจจุบันชาตินี้เนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายของการกินกินเพื่ออยู่อย่างนี้เท่านั้นไม่ใช่กินเพื่อมีหน้ามีตาไม่ใช่กินเพื่อเกียรติยศไม่ใช่ถ้าเรากินร้านสูงๆแล้วเราได้รับเกียรติยศมีหน้ามีตาอย่างนั้นอย่างนี้มันเหมือนกันทั้งนั้นน่ะจะกินข้าวแกงข้างถนนหรือไปกินในเหลาสูงๆมันก็เท่ากัน ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรมากเลย หรือจะกินอะไรก็ตามถ้ากินเพื่ออยู่แล้วแล้วก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกอะไรมาก อาหารอะไรที่พอกินได้เราก็กินไป เพราะถ้าหากว่าเราไม่พิจารณาอย่างนี้แล้วบางทีการกินนั่นแหละที่เป็นปัญหาของสังคม และนำความเดือดร้อนมา ความเดือดร้อนในปัจจุบันเนี่ยก็เดือดร้อนมาจากคนกินกันไม่เป็น กินกันไม่เป็นก็เดือดร้อน บางทีของของเรามีกินก็ไม่กินไปกินของคนอื่นเขา ของดีๆมีกินก็ไม่กินไปกินของเสียๆน้ำบริสุทธิ์มีกินไม่กินไปกินน้ำเมา มันก็ยุ่ง นั้นมันก็เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่ากินกันไม่เป็น เพราะฉะนั้นเรื่องการกินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เราควรที่จะได้พิจารณาด้วยปัญญาว่าเราควรจะกินอะไร และการกินนั้นกินเพื่ออะไร กินแล้วเราจะเดือดร้อนหรือไม่ เพราะบางคนเป็นหนี้เป็นสินเพราะกินก็มี กินแล้วไม่มีสตางค์ให้เขาก็มี เนี่ยเพราะว่ากินกันไม่เป็น ถ้าเรารู้เรื่องกินซะแล้วเข้าใจในเรื่องของอาหารว่าเรากินกันเพื่ออะไรเราอยู่เพื่ออะไรเท่านั้นเอง เราจะไม่เดือดร้อนเลย การดำรงชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี้ก็จะไม่เดือดร้อน และเราจะมีความมุ่งหมายในชีวิตเนี่ย ได้ตรงเป้าหมายมากขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องมี พิถีพิถันพิธีรีตองอะไรมากมายนักเพราะฉะนั้นท่านจึงให้พิจารณาว่า ทุกครั้งที่เราบริโภคกวลิงการาหารเนี่ย ให้พิจารณาว่าเหมือนกับเราบริโภคเนื้อบุตร เหมือนมารดาบิดาบริโภคเนื้อบุตร เพื่อที่จะให้ข้ามความกันดารเหล่านี้ไป ไม่ใช่เพื่ออะไรเลยเพื่อข้ามความกันดารในชีวิตแท้ๆและข้อนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาดูด้วยสติปัญญาว่า ทุกวันเนี่ย เรามีคำสอนเตือนใจว่าต้องทำมาหากิน พอโตขึ้นมาพ่อแม่ก็สอนแกต้องทำมาหากินนะ ทำเอามาหากิน ทำมาหากินสอนทำมาหากิน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทำมาเพื่อที่จะกิน บางคนไม่เข้าใจ ว่าการทำมาหากินนั้นน่ะ ในหลักปฏิบัติ เราจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะเรียกว่าทำมาหากิน บางคนความโลภเข้าไปประกอบ ตัวเองกินไม่มากหรอก กินนิดเดียว แต่ความโลภแหมอยากจะได้มากมายบางทีไปเบียดเบียนคนอื่นเข้าไปข่มเหงรังแกเขาบางทีไปลักขโมยเข้ามาบางทีไปคดโกงเข้ามา เพื่อที่จะเอามากิน และบางทีก็กินกันไม่หมด เพราะว่าในชีวิตของคนจริงๆเนี่ย ถ้าจะอาศัยการกินแล้วคนหนึ่งคงจะกินไม่เกิน2 จาน 2 จานเนี่ยอิ่มแล้ว ใส่ลงไปไม่ไหวแล้วเพียงแค่นี้แทบแย่แล้ว ถ้า2 จานเนี่ยเราซื้ออาหาร2 จานกินมันก็คงจะไม่เกิน10 บาท เพียงแค่10 บาทเนี่ยเรากินไม่หมดแล้ว และทุกวันเราก็กินเพียงแค่นี้ลืมตาขึ้นมาก็กินแค่นี้ กินมื้อละแค่นี้เองไม่ได้กินมากมาย แต่แหมโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มโหฬารไปหมด บางทีเอาไอ้นู่นไอ้นี่มา ทรัพย์สมบัติพัสถานสะสมไว้มากมายตัวเองไม่ได้กินเท่าไหร่ บางทีเอามานั่งดูนั่งชมเอามานั่งคิดเรามีเท่าไหร่และเช็คคิดเอาแล้วก็มีความสุขว่าแหมเรามีเงินมีทองมากนะมีความสุขสบายอกสบายใจ แต่ว่าประโยชน์ของเงินที่มีอยู่มากๆจริงๆน่ะก็คือ2 จานนั่นเอง ที่ได้ประโยชน์แท้ๆนอกนั้นไม่ใช่ประโยชน์เลย2 จานเท่านั้นที่เป็นประโยชน์จริงๆที่กินไปสู่ภายในนอกนั้นไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็กินอย่างเนี้ยจนกระทั่งตาย ตายแล้วที่เหลือก็เอาไปไม่ได้ นอกนั้นเราเรียกว่าเดนทั้งนั้น ตามหลักธรรมเรียกว่าอาหารที่เป็นเดนทั้งสิ้น หรืออาหารที่เป็นกากทั้งสิ้น แต่ที่เนื้อแท้ๆก็คือที่นำลงไปสู่ภายในได้นอกนั้นเป็นกากทั้งหมด อย่างบ้านที่เราอยู่นี่ก็จัดว่าเป็นกาก มันเป็นวัตถุนี่เรากินมันไม่ได้มันเป็นแต่เพียงกากเท่านั้นแต่เนื้อจริงๆนั่นก็คือไอ้สองจานนั่นแหละ สองจานนั่นแหละคือเนื้อจริงๆนอกนั้นเป็นกากเพชรนิลจินดาเครื่องประดับเนี่ยกากทั้งนั้นเลยไม่ใช่เนื้อ แล้วก็ไอ้กากประเภทเนี่ยถ้าเราจะเอาจริงๆเขากินมันไม่ได้จริงๆด้วย ลองสิคนใส่เพชรเต็มตัวเดินกลางทะเลทรายกับคนกระเดียดถั่วลิสงไปกระจาดหนึ่งใครจะดีกว่ากัน กลางทะเลทราย ใครจะมีประโยชน์มากกว่ากันไอ้ถั่วลิสงกระจาดหนึ่งมีประโยชน์มากกว่าเพชรเต็มตัวอีก เพราะไอ้พวกนั้นมันพวกกากแต่พวกเนี้ยพวกเนื้อ ฉะนั้นการมีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ยเราจึงควรใช้ปัญญาว่าเราจะหาเนื้อดีหรือหากากดี บางคนกินเนื้อนิดเดียวแต่สะสมกากไว้เต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วผลสุดท้ายไอ้กากเนี่ยมันยุ่งที่สุดเลยบางทีพอตายไปแล้วไอ้กากนี่แหละเป็นปัญหาละไอ้กากที่เหลือเดนเนี่ยคนนู้นทะเลาะกันคนนี้ทะเลาะกันแย่งมรดกกันละ เนี่ยแย่งกากกันทั้งนั้นแต่เนื้อแท้ๆจริงๆก็เพียงแค่สองจานเท่านั้น ฉะนั้นการบริโภคอาหารท่านจึงบอกว่าให้พิจารณาเหมือนกับบริโภคเนื้อบุตร มารดาบริโภคเนื้อบุตรไม่ได้บริโภคด้วยความยินดีแต่บริโภคอย่างคนมีปัญญา เพื่อที่จะอาศัยอาหารนี้ข้ามพ้นความกันดารไปได้เท่านั้น ในชีวิตของคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็เหมือนกัน เราบริโภคอาหารกันทุกๆวันนี้อย่าคิดว่าเราบริโภคเพื่อที่จะปรนเปรอ ความสุขหรือบำรุงอย่างนั้นอย่างนี้ คิดเสียว่าเราบริโภคเพื่อที่จะ ปฏิบัติตนให้ข้ามพ้นความกันดารในชีวิตนี้ไปก็ใช้ได้แล้ว และอันนั้นแหละเป็นจุดมุ่งหมายที่ถูกต้อง และเราจะเป็นผู้ที่กินอะไรอย่างคนที่มีปัญญาไม่ใช่กินด้วยความงมงายไม่ใช่กินด้วยความลุ่มหลงแต่เรากินอย่างคนที่มีปัญญาอะไรอะไรเราก็กินได้ และยิ่งรู้ความหมายของการกินด้วยแล้วเราก็จะไม่ไปกินอย่างอื่นที่มันกินไม่ได้จะไม่ไปกินกากกินเดนกินไอ้สิ่งอื่นซึ่งกินไปแล้วอาจจะทำให้ตกนรก แต่เรากินในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แก่ร่างกายแก่ชีวิตของเราเพื่อที่จะดำรงอยู่เท่านั้น การกินมันก็จะไม่เกิดโทษแก่ชีวิตมากมายนัก เนี่ยเรื่องอาหารคือกวลิงการอาหารท่านให้พิจารณาอย่างนี้อุปมาเหมือนบริโภคเนื้อบุตร ส่วนผัสสาหารนั้นท่านอุปมาเหมือนโคที่ไม่มีหนัง โคที่มันไม่มีหนังหุ้มตัวเนี่ย มันจะมีความหวาดระแวง พอเหยี่ยวบิน ผ่านหลังไปวืบนึงก็เสียวสันหลังแล้ว แมลงวันบินผ่านไปก็รู้สึกเสียวแล้วเพราะว่ามันไม่มีหนังหุ้มตัว ที่เราเรียกกันว่าวัวสันหลังหวะ คนที่ เป็นลักษณะเหมือนวัวสันหลังหวะเนี่ยมีแต่ความหวาดระแวงตลอดเวลาเพราะตัวเองเป็นวัวสันหลังหวะ งั้นมีอะไร ขึ้นมานิดหน่อยก็โอ้โหชักจะตื่นเต้นแล้วชักจะหวาดกลัวลักษณะวัวสันหลังหวะ แต่ว่าลักษณะวัวที่ไม่มีหนังหุ้มตัวยิ่งกว่านั้นอีก แต่บอกผัสสาหารเนี่ย คืออาหารได้แก่ผัสสะคือการกระทบนั้น บุคคลที่ จะต้องกระทบกับอารมณ์บ่อยๆ ที่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง พึงทำตนเหมือนกับวัวที่ไม่มีหนังหุ้ม มีแต่เลือดคือคอยหวาดระแวงคอยระวังตลอดเวลา อันนี้ท่านอุปมาเหมือนกับคนเป็นๆคือเราทุกคนเนี่ยเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจทั้งหกเนี่ยเป็นอายตนะประกอบกัน เป็นทางที่จะรับความรู้สึก เรารับความรู้สึกได้หกทางนี้เท่านั้นทางตาคือเห็นรูปทางหูได้ยินเสียงทางจมูกดมกลิ่นทางลิ้นเราลิ้มรส ทางกายสัมผัสถูกต้องทางใจนึกคิดในธรรมารมณ์ เรารับอารมณ์จากหกทางนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นการรับอารมณ์ในหกทางเนี่ยเราจะต้องมีความสำรวมระวังอินทรีย์ ดุจดังวัวที่มันไม่มีหนังหุ้มตัวซึ่งมันหวาดระแวงเหยี่ยวและแมลงวันฉันนั้น ก็คือเราจะต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจให้มากในขณะที่กระทบกับอารมณ์ ถ้าไม่มีความสำรวมระวังแล้ว อกุศลต่างๆจะเข้าครอบงำได้ เนี่ยท่านจึงบอกว่าผัสสาหารอุปมาเหมือนกับโคที่ไม่มีหนังหุ้ม ก็คือเราจะต้องสำรวมระวังอินทรีย์เนี่ยดุจดังวัวที่มันไม่มีหนังหุ้มซึ่งมันจะต้องคอยระวังเหยี่ยวกาและแมลงวันที่บินผ่านมัน เราก็ต้องระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราไว้ความสุขความทุกข์ความรู้สึกเฉยๆมันก็จะไม่ครอบงำเรามาก เพราะว่าบางคนนี่เป็นทุกข์ด้วยการฟัง แล้วก็ฟังเนี่ยไม่ใช่ฟังเรื่องดีหรอก คอยฟังว่ามีใครด่าเราบ้าง มีใครนินทาเราบ้าง มีใครให้ร้ายเราบ้างเนี่ยคอยฟังแต่เรื่องเนี่ยแล้วแกก็นั่งเป็นทุกข์อยู่ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวคนนู้นก็บอกแหมไอ้คนนั้นด่าคนนั้นด่าคุณอย่างนั้นคนนั้นมันนินทาคุณแหลกเหลวหมดคนนั้นมาพูดให้ร้ายคุณอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็นั่งเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะการฟัง เนี่ยประเภทเนี่ยทุกขเวทนามันก็เกิดเพราะไปฟังในไอ้เรื่องไม่ดีฟังแต่เรื่องไม่ดีตลอดเวลามันก็เป็นทุกข์สิ เราอย่าไปใส่ใจใครเขาจะว่ายังไงใครจะนินทายังไงใครเขาจะให้ร้ายยังไงเราอย่าไปฟัง เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำดี จะทำดีอะไรอย่าไปฟังว่าใครเขาจะว่ายังไงบ้าง ถ้าเราทำดีแล้วเราคอยฟังว่าใครเขาจะว่าอะไรบ้างเนี่ยในโลกนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอก นั่งฟังตลอดเวลาเพราะว่าคนพูดมันมากกว่าคนทำ คนทำคนหนึ่งแต่คนพูดตั้งล้านคนเนี่ย คนทำคนเดียวจะไปฟังไหวเหรอ คนทำจริงๆเนี่ยเขาไม่ฟังอะไรทั้งหมดหรอกเขามีหน้าที่ทำอย่างเดียวใครเขาจะพูดอะไรอย่าไปฟัง ขอให้เราคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นความดีเป็นความสุขเป็นความเจริญเป็นประโยชน์ทำไปเถอะ ใครเขาจะพูดอะไรมันเรื่องของเขา เพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีปากพูด แล้วก็ปากของคนนี่ใครรับผิดชอบ ไม่มีใครรับผิดชอบ และการพูดนี่มันง่ายจะตายไปหุบปากอ้าปากมันก็ออกเป็นเสียงออกมาแล้ว แล้วก็ประกอบกับจิตที่เป็นอกุศลด้วยมันก็ออกเป็นเสียงต่างๆนานา เสียงอย่างนั้นเสียงอย่างนี้เพราะว่าจิตมันปรุงแต่งออกมางั้นถ้าเราไปมัวฟังเสียงคนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ฉะนั้นในชีวิตปัจจุบันเนี่ยอาหารชนิดนี้มีอยู่ถ้าเราจะอยู่อย่างเป็นสุขแล้วเราก็อย่าไปฟังเสียงเหล่านี้ ถ้าฟังเสียงแล้วเราเป็นทุกข์ใครเขาจะว่ายังไงช่างเขา เพราะทุกคนเนี่ยมีปากเป็นหอก พระพุทธองค์ท่านใช้คำว่ามุขสัตติ มุขะเนี่ยแปลว่าปากสัตติแปลว่าหอก บางคนไม่ได้ทำอะไรใช้ปากเป็นหอกคอยทิ่มคนนั้นทีทิ่มคนนี้ที ว่าคนนู้นว่าคนเนี้ยทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเอาปากเป็นหอกคอยทิ่มเขาตลอดเวลา ประเภทเนี่ยประเภทมุขสัตติ งั้นคนที่ดำรงชีวิตอยู่ยังมีความสุขนั้นน่ะ อย่าไปฟังเพราะถ้าฟังแล้วมันก็เกิดทุกข์ อันนี้เป็นผัสสาหาร และนำมาซึ่งทุกขเวทนาแก่บุคคลที่ไปบริโภคและไม่มีการสำรวมระวัง ฉะนั้นจึงต้องมีการสำรวมระวังในผัสสาหารนี้ดุจดังโคที่มันไม่มีหนังหุ้มตัว มันจะต้องระวังแมลงระวัง เหยี่ยวที่บินโฉบไปโฉบมาเนี่ยตลอดเวลา อันนี้เป็นข้ออุปมาในอาหารข้อที่สองว่า เราจะต้อง พิจารณาอย่างนี้เป็นข้ออุปมาอย่างนี้เพื่อเราจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง ยังเหลืออีกหลายข้อ อาตมาคิดว่ายกยอดไปบรรยายอีกสักอาทิตย์หนึ่งคงจะดีเพราะว่ามีเรื่องอาหารเนี่ยน่าศึกษาอยู่หลายเรื่องด้วยกันซึ่งเราจะต้องพูดกันให้ละเอียด เพราะว่าเป็นหลักปฏิบัติอันหนึ่งใน40วิธีที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนไว้ และก็เรื่องราวเนี่ยมันเป็นปรัชญาชีวิตที่ทุกคนควรศึกษา เพราะว่าชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยที่สำคัญที่สุดที่ยุ่งยากเวลานี้ก็เรื่องอาหารเรื่องเดียวเท่านั้นที่ทำให้ยุ่ง รวมทั้งปัญหาต่างๆที่มันตามมาเนี่ยมันเรื่องอาหารทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นจึงอยากจะพูดในเรื่องอาหารเนี่ยให้ละเอียดอีกสักครั้งหนึ่ง ในวันนี้คิดว่าการบรรยายคงจะพอสมควรแก่เวลาแล้วเพราะฉะนั้นอาตมาขอยุติไว้แต่เพียงนี้ก่อน